สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ประชาชนร้านค้า ภาคธุรกิจเกือบ สี่หมื่น คนที่อำเภอแม่สะเรียง เขามีความสุข มีรอยยิ้ม มีไฟฟ้าใช้ จากระบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือว่า microgrid ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่มีระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า Energy Storage ที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทย ท่านผู้ชมคะ ระยะทางที่ผ่านขุนเขาสลับซับซ้อน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ได้วางระบบสายส่งไฟฟ้าเข้าถึงที่อำเภอแม่สะเรียง แต่ด้วยระยะทางที่ห่างจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหรือกริดกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อระบบสายส่งมีปัญหาทำให้เกิดไฟตกไฟดับบ่อยครั้ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้พัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือ microgrid ที่มีระบบกักเก็บพลังงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทย
อำเภอแม่เสลียงรับไฟจาก grid เนี่ยห่างถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับแล้วก็ผ่านหุบเขานะครับแล้วก็เกิดปัญหาไฟฟ้าดับบ่อยครั้งนะครับประกอบกับเรามีการรับซื้อไฟโซลาร์เซลล์นะครับจากเอกชน สี่ เมกะวัตต์นะครับแล้วก็มีเขื่อนพน้ำขนาดเล็กของพอพอเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์นะครับน้ำก็มาไม่สม่ำเสมอนะครับเราก็ต้องการเพิ่มความมั่นคงในระบบไฟฟ้าก็เป็นที่มาของโครงการตัวทำ microgrid ที่แม่เสลียงเนี่ยครับ
แสดงว่าในอดีตเนี่ยแม่เสลียงก็รับไฟจากทั้งกริดของการไฟฟ้าเอง ทั้งจากโซลาร์ฟาร์ม
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงพลังน้ำด้วย
ครับผม
มีไฟฟ้าใช้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันไม่มั่นคงยังไงคะ
เมื่อเกิด grid มีปัญหาไฟฟ้าดับตัวโซลาร์เซลล์ก็ไม่สามารถจะจ่ายไฟได้หัวใจสำคัญของตัว microgrid ก็คือแบตเตอรี่ Energy Storage นะครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไฟฟ้าทุกระบบที่บอกไปเนี่ยคือต้องส่งเข้ากริดก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยจ่ายให้ชาวบ้าน
ใช่ครับ
พอกริดมีปัญหาหรือว่าถ้าสายส่งขาดก็มีปัญหาด้วยกัน
มีปัญหาด้วยกันครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สะเรียงได้ใช้ระบบ microgrid และติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ storage ชนิดลิเธียมไอออนสามารถจ่ายไฟแบบอิสระได้โดยไม่ต้องเชื่อมโยงกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าการทำงานจะขนานกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าเดิมประกอบด้วยโหลดระบบผลิตพลังงานไฟฟ้ารวมถึงระบบกักเก็บพลังงานและระบบควบคุม ระบบ Energy Storage ที่ใหญ่ที่สุดใน ระบบตอนนี้เนี่ยขนาดเท่าไหร่คะ
สาม เมกะวัตต์ครับ หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์อาวครับ ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ครับ
ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็คือกักเก็บพลังงานนะครับ จากตัวพลังงานทดแทน คือตัวโซลาร์ฟาร์ม แล้วก็พลังน้ำนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวช่วยพยุงให้มันเกิดเรียกว่า microgrid ขึ้นมา เป็น grid ขนาดย่อมขนาดเล็กในการจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟไม่ให้ไฟดับไปเมื่อ grid มันหลุดออกไปจากระบบนั่นแหละครับ
คือเวลาระบบสายส่งมีปัญหาเนี่ยไฟฟ้าจาก Energy Storage ที่กักเก็บพลังงานไว้ก็สามารถจ่ายทดแทนได้ทันที
ใช่ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มันจะจ่ายไฟคืนกับระบบได้อย่างรวดเร็วมากกว่าระบบเดิมๆที่ทำมาครับ
Microgrid เนี่ยมันคืออะไร
ก็คือการที่เราสร้าง grid ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จ่ายในพื้นที่บริเวณจำกัดนะครับ แล้วก็ให้มีไฟฟ้าใช้ในขณะที่ตัว grid ใหญ่ยังมีปัญหาอยู่ครับ เพื่อให้สามารถจ่ายไฟได้ในขณะหนึ่งระหว่างที่เรากำลังดูแลรักษาตัว grid ใหญ่ให้สามารถกลับมาจ่ายไฟได้ครับ
ระบบ microgrid นี้จะจ่ายไฟฟ้าให้อำเภอแม่สะเรียง อำเภอสบเมย และอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง
ตัวพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงครับมีประชากรประมาณ สี่หมื่น คนที่จะรับประโยชน์จากโครงการนี้ครับมีการจ่ายไฟที่มั่นคงมากขึ้นนะครับเมื่อเกิดปัญหาตัว grid ใหญ่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น พอดับแล้วก็มาเร็ว
คือถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนาะคือมันดีขึ้นเนาะห้องตรวจผู้ป่วยนอกดับทีนึงก็ไม่นานค่ะ
มันมีไฟฟ้ามันสบายอะ แบบว่าสะดวกมากๆเลย
ระบบทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเรื่องไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรต้องให้กังวลอีกแล้วนะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการตามกรอบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการซื้อการผลิตไฟฟ้า ลดหน่วยสูญเสียในระบบสายส่งและระบบจำหน่ายที่มีระยะไกล เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าในพื้นที่ให้รองรับกับเทคโนโลยี smart grid ระบบ microgrid ที่สร้างความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้เนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
ปัจจุบันนะครับก็จะมีที่แม่สะเรียงหนึ่งแห่งแล้วแล้วมีที่ขุนแปะซึ่งขนาดเล็กกว่าแม่สะเรียงที่เราทำมาก่อนนะครับอนาคตกำลังจะขยายไปที่อำเภอเบตงครับจังหวัดยะลานะครับก็ลักษณะเดียวกันก็คือมีระยะทางค่อนข้างไกลจาก main grid นะครับแล้วก็แต่ว่าจะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นประมาณ สี่ เมกะวัตต์ สี่ เมกะวัตต์อาวครับ
ท่านผู้ชมคะ เทคโนโลยี microgrid และระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage จะเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะในพื้นที่อื่น ๆ ต่อไป เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานค่ะ